ว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดงย้อนเส้นทางรักเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังประกาศแต่งงาน เป็นเรื่องที่ฮือฮาอย่างมากหลังจากที่พระเอกหนุ่มอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ออกมาประกาศว่ากำลังจะเตรียมแต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการ ซึ่งก็สร้างความตกใจแก่แฟนๆเป็นอย่างมาก แต่กว่าที่หนุ่มเวียร์จะเจอรักแท้ในครั้งนี้ เขาก็ผ่านเรื่องราวความรักมาอย่างมากมายเช่นเดียวกัน วันนี้เราเลยจะขอย้อนเส้นทางรักหวานของเจ้าตัวตั้งแต่เข้าวงการว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ เวียร์ ศุกลวัฒน์เป็นที่รู้จักและโด่งดังอย่างมากในละครเรื่องพลิกดินสู่ดาวทางช่องเจ็ดสีเมื่อปี 2549 และปลุกกระแสคู่ขวัญกับนางเอกสาวอย่างแพนเค้กเขมนิจในช่วงนั้นอย่างล้นหลามมากทีเดียว ซึ่งถ้าหากย้อนเส้นทางรักของหนุ่มเวียร์ก่อนเข้าวงการบันเทิงไปสักระยะหนึ่ง แฟนสาวคนแรกที่เคยตกเป็นข่าวกับหนุ่มเวียร์มีดีกรีเป็นถึงพยาบาล และเป็นแอร์โฮสเตสสายการบินชื่อดัง โดยทั้งคู่นั้นได้คบหาดูใจกันมาในสักระยะก่อนจะเลิกราและแยกย้ายกันไป ต่อมาพระเอกหนุ่มได้มีข่าวกิ๊กกักกับนางเอกคู่ขวัญในตำนานอย่างสาวแพนเค้กเขมนิจจากการเล่นละครด้วยกันในเรื่องพลิกดินสู่ดาว จนในที่สุดก็ออกมายอมรับว่าได้เปลี่ยนจากสถานะคู่จิ้นเป็นคู่จริง และได้คบหากันนานถึง 5 ปี ก่อนที่จะยุติความสัมพันธ์กันไปในปี 2554 แถมยังเป็นดราม่าใหญ่โตหลังจากที่คุณแม่ของฝ่ายนางเอกสาวได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่าใช้คำว่าเลิกราไม่ได้เพราะทั้งคู่นั้นไม่เคยคบหากัน จนกลายเป็นศึกน้ำลายระหว่างแฟนคลับของทั้งสองฝ่าย และเป็นเหตุให้ทั้งคู่ไม่ได้กลับมาร่วมงานกันอีกเลยหลังจากนั้นในปี 2555 หนุ่มเวียร์ได้ทำความรู้จักกับนางเอกสาวน้องใหม่อย่างสาวเบลล่ารานี และได้เล่นภาพยนตร์ด้วยกันในเรื่องปิตุภูมิพรมแดนแห่งรัก ก่อนที่หลายคนนั้นจะแอบเห็นว่าทั้งคู่สนิทสนมกันมากขึ้น ไปไหนมาไหนด้วยกัน แถมหนุ่มเวียร์ยังไปงานรับปริญญาของนางเอกสาวอีกด้วย กระทั่งได้ออกมายอมรับว่าได้คบหากับสาวเบลล่าจริง ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮาอย่างมาก เพราะถือว่าเป็นคู่รักที่ทำลายกฎหลักข้ามช่องเลยก็ว่าได้ จนความรักของทั้งคู่นั้นดำเนินมาอย่างยาวนานถึง 9 ปี และได้ปิดฉากรักลงในต้นปี 2565 ที่ผ่านมา สร้างความตกใจให้กับแฟนๆ อยู่ไม่น้อย พร้อมย้ำว่าเลิกกันด้วยดี และเป็นพี่น้องที่หวังดีต่อกันนั่นเอง แต่ในระหว่างนั้นก็มีภาพหนุ่มเวียร์กับสาวปริศนาที่สนามบินโผล่ออกมา จนเจ้าตัวก็ได้ออกมายอมรับว่ากำลังคุยกับสาวรายดังกล่าวจริง พร้อมวอนให้ทุกคนให้พื้นที่ส่วนตัวกับเธอ เนื่องจากว่าเธอนั้นเป็นคนนอกวงการ กระทั่งล่าสุดเมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ด้านคุณแม่ของพระเอกหนุ่มก็ได้เผยโฉมหน้าสาวข้างกายของลูกชาย จนหลายคนนั้นทราบชื่อว่าเธอนั้นคือวิกกี้ สาวสวยดีกรีผู้บริหารธุรกิจเครื่องสำอาง และธุรกิจอีกมากมาย แถมอดีตเคยเป็นแอร์โฮสเตสจบปริญญาโทจากต่างประเทศ และได้รับเกียรตินิยมอีกด้วย แต่นั่นก็ส่งผลให้มีกระแสข่าวลือออกมาว่าหนุ่มเวียร์นั้นเตรียมแต่งงานในเร็วๆนี้หรือไม่ จนกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม เจ้าตัวได้ออกมายอมรับว่าข่าวลือเรื่องแต่งงานเป็นเรื่องจริง พร้อมบอกว่าแฟนสาวนั้นเป็นคนน่ารัก คุยกันเข้าใจ แถมทุกอย่างตอนนี้ก็ลงตัวเอามากๆ พร้อมกับเผยฤกษ์กำหนดพิธีงานแต่งเป็นวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ ท่ามกลางความยินดีของเราแฟนๆและเพื่อนร่วมวงการอย่างมากมายเลยทีเดียว